สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน ช่วงนี้ทำ EP บ่อย นิดนึงนะครับ ก็คือถ้า ดาบเล่มไหนเข้ามาแล้วมีเวลาทำให้ ก็จะทำนะครับ ไม่ได้ดูว่าจะเป็นช่วงเวลาอาทิตย์ละครั้งหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็เห็นมีเพื่อนๆทักทายกันเข้ามาบางทีเอาดาบ ลงในเพจ ไม่ได้คิดจะทำก็ มี FC ทักมาพี่ผมอยากดูดาบเล่มนี้ทำเป็น EP ผมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้นะ ตามใจแฟนคลับมากๆ ก็ชื่นใจนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับ ก็ มีดาบ ทั้งดาบโบราณ ดาบเก่า หรือว่า ดาบที่สร้างใหม่ตามขนบโบราณ ก็เอามาให้รับชมได้นะครับ ผมก็จะมาให้รับชม ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาก็แนะนำตัวเหมือนเดิมนะครับ ผมในวงการเรียกเอโขทัยนะครับ ก็เป็นคนสุโขทัยบางทีก็เป็นคนกทมบางทีก็เป็นคนเชียงใหม่นะครับ ไม่ได้เล่นตัวนะบางทีเพื่อนจะ อยากเข้ามาหา อยากเข้ามาพบบางทีผมอยู่ไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางนะครับ ก็คือบางทีก็ อยู่ที่สุโขทัยส่วนมากศุกร์เสาร์อาทิตย์จะอยู่สุโขทัยที่ไม่ได้ติดธุระอะไรนะครับ แล้วก็อังคารพุธพฤหัสนี่จะอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็ลงมาเคลียร์งานเนาะอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพ และบางอาทิตย์ก็สลับกันไปบ้านที่เชียงใหม่นะครับ ก็ที่ประจรลงเท้าขับรถไปมาประมาณนี้นะครับ ถ้าคนที่รู้จักกันจะรู้ดี บางทีก็เลยไม่ได้เล่นตัวแต่ว่ามันไม่ได้มีเวลามานัดเจอนัดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นานๆสักครั้งหนึ่งก็มาคุยกันนะครับ ก็ทักทายกันได้ทางโซเชียล วันนี้มีอะไรเนาะวันนี้มีของงาน สร้างใหม่นะครับ มี เพื่อนๆหลายคนอยากดูดาบหลวงนะครับ ที่เป็นดาบหลวงอยุธยาเนาะ ก็ไม่ได้หยิบตัวจริงมานะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะ เอามาให้ชมยากบางทีเขาก็ห่วงมันเป็นของที่มูลค่าสูงอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็เลยเอาดาบที่ สร้างใหม่นะครับ แต่สร้างตามขนบโบราณทุกอย่างตั้งแต่ขั้นตอนการ ขุดแร่นะครับ แล้วก็ขุดแร่เหล็กนำแร่เหล็กไปถลุงนะครับ โดยกรรมวิธีโบราณ แล้วก็นำแร่เหล็กมาคัดแยก มาหลอมให้เป็นแท่งแล้วก็ไปตีนะครับ ขึ้นรูปเป็นดาบแบบโบราณนะครับ ถ้าคนที่อยู่ในวงการศาสตราวุธเนี่ยจะรู้ดีว่า ถ้าเหล็ก เอาว่าเหล็กที่มีชื่อเสียงสุดในประเทศไทยแล้วกัน ก็คงเป็นเหล็กน้ำพี้นะครับ จะกล่าวถึงเหล็กน้ำพี้เนี่ยก็ต้องเป็น ถ้าเป็นงานที่สร้าง ตามศาสตราวุธโบราณนะครับ ไม่ใช่เป็นงานที่ ทำ เขาเรียกอะไร งานที่เป็นเครื่องรางของขลังเนาะก็จะมีอีกสายหนึ่งที่เป็นน้ำพีที่เป็นเครื่องรางของขลังเขาก็จะทำแบบเป็นมีดหมอหรือว่าเป็นของที่ระลึกแต่นี้คือถ้าสร้างด้วย โบราณจริงถอดแบบมาจากของโบราณจริงแล้วก็เป็นอาวุธจริง ทุกขั้นตอนแค่ว่าเราสร้างขึ้นมาใหม่ก็ต้องเป็นอันนี้ขอแนะนำนะครับก็ต้องเป็นอาจารย์ประพจน์เรืองลำนะครับอันนี้ทุกคนรู้ดีว่าเป็น เอาทุกคนแล้วกันยกย่องให้เป็นมือ เขาเรียกอะไรมือช่างตีดาบอันดับต้นๆของประเทศไทยเอา1 ใน 3แล้วกันเพราะว่าคนอื่นเขาท่านก็เก่งเนาะผมก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อมากก็เอาว่าเป็น1 ใน 3แล้วกันนะครับส่วนใครจะอยู่ที่อะไรก็ แล้วแต่แฟนคลับนะแต่ว่าถ้าที่การยอมรับเนี่ยอาจารย์ประพจน์ก็ถือว่า ได้รับการยอมรับอย่างสูงในการฝีมือการตีดาบนะครับแล้วก็ต้องจองคิวเป็นปีๆนะครับท่านก็จะมีงานค่อนข้างเยอะช่วงนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับปวดหลังตีเยอะก็เริ่มทำงานออกมา ช้าละนะครับใครเก็บได้ก็เก็บนะครับ ก็ รับประกันว่าเป็นเหล็กน้ำพี 100% ก็ไม่ต้องสาธยายเยอะนะทุกคนรู้จักอาจารย์ท่านดีอยู่แล้ววันนี้เลยมีดาบฝีมือของอาจารย์มาให้ชมนะครับเป็นดาบที่ทำไว้สัก10 กว่าปีแล้วนะครับ ใกล้ๆ10 ปีเนาะ นานละ นี่ก็คือเป็นดาบ ถ้าในวงการเขาจะเรียกว่าเป็นดาบหลวงเนาะสามป้องหรือว่าดาบคอบัวนะครับทำไมเรียกแบบนั้นก็คือสามป้องก็คือมีครับ1 ป้อง2 ป้อง3 ป้องนะครับเขาเรียกดาบสามป้องแล้วทำไมเรียกดาบคอบัวก็ตรงนี้ครับมีบัวอยู่1 2อันนี้คือเหมือนกับบัวฐานพระครับหรือบัวหัวเสาก็ได้อันนี้คือบัว2 ชั้นนะครับ คือ คอบัวเนี่ยบ่งบอกถึงฐานะของผู้ครอบครองด้วยนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ มีบัวคอบัว1 ชั้นก็จะน่าจะเป็นระดับทหารอย่างเทียบเป็นปัจจุบันก็พวกนายร้อยขึ้นไปนะครับ2 ชั้นนี่ก็ไปถึงระดับ ชั้นสูงนะเจ้าพระยาแต่ถ้าเป็น3 ชั้นเนี่ยก็เป็นพวกพระมหากษัตริย์บรมวงศานุวงศ์เนาะเราจะใช้3 ชั้น อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะผิดถูกก็ต้องขออภัยเพราะว่าไม่ได้อ่านไม่ได้หาข้อมูลมาพูดสดๆนะครับคือเป็นแนวทางนะผมรายการผมเน้นเอาดาบมาโชว์ แล้วก็เป็นแนวทางส่วนใครสนใจก็ไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับในเน็ตมีเยอะแยะไม่ต้องมาดราม่ากันพูดผิดพูดถูกนะครับถ้าไม่พูดมันก็ไม่ผิดใช่ไหม ถ้าพูดมันก็ต้องมีผิดบ้างนะครับเพราะรายการสดไม่มีเตรียมอะไรทั้งสิ้นนะครับ มาดู ภาพรวมภายนอกเนาะก็จะเป็นท้ายนี่ก็จะเป็นบัวแบบนี้เนาะ อันนี้ก็เรียกงานคร่ำเงินนะครับ คือที่เราเห็นในเพจที่เขาสร้างกันเนี่ย งาน standard ก็จะเป็น งานหล่อเนาะงานดุนเงินประมาณนี้แต่ในงานคร่ำเงินเนี่ยจะเป็นงานชั้นสูงนะครับสมัยก่อนก็คือเป็นช่างชั้นสูงที่จะทำงานคร่ำเงินได้แล้วก็ใช้กับทหารที่มียศสูงนะครับเล่มนี้ก็เลยทำมาเป็นงานคร่ำเงิน คร่ำเงินก็คือทำพื้นผิวเหล็กอันนี้เป็นเหล็กนะครับเนี่ย fitting อ่ะ ตัวนี้ fitting ก็คือตัวข้อเนี่ยสีดำๆนี่คือเป็นเหล็กแล้วเราต้องทำพื้นผิวเหล็ก ให้มันเป็นคล้ายๆพื้นที่หยาบอะครับเราใช้เส้นเงินเส้นเล็กๆนะครับเนี่ยต่อเข้าไป ใช้ค้อนต่อเข้าไปเฉพาะค่าทำนี่หลายหมื่นนะครับเล่มนี้เฉพาะ ค่าทำคร่ำเงินเนี่ยหลายหมื่นนะครับ แล้วก็ ตอนแรกก็จะพูดสั้นๆเนี่ยไป7 นาทีละ <laughs> รีวิวให้น้องฟังน้องมีน้องอยากชมมากเล่มนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยเชือกก็ทำมาจากเป็นลาย โบราณเนาะลายตะเข้ขบฟันนะครับเพื่อความกระชับมือครับเนี่ยก็จับกระชับมาก นี่ ให้ดูช้าๆนะเป็นงานที่ละเอียดมากสมัยนี้หาคนทำได้ยากนะครับบางทีสั่งเล่มหนึ่งสั่ง ขั้นต่ำมา 2-3 ปีกว่าจะได้นะครับเนี่ย อันนี้ก็คือเป็น ข้อตรงกลางนะแยกเป็นภาษาบ้านๆแล้วกันจะได้เข้าใจกันอันนี้ก็เป็นท้ายนะครับเนี่ยเป็นงานคร่ำเงิน มาดูใบดาบ นี่ใบดาบเขาก็คร่ำเงินมานะครับ อันนี้คือตาโลโก้อาจารย์ประพจน์นะครับเนี่ย จะค่อนข้างง่ายเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือใครเห็นก็รู้ว่าเป็นตาของอาจารย์ประพจน์เรืองลำนะครับ อันนี้สวยนะเนี่ยลายเป็นลายตามขนบโบราณก็เลย คร่ำทั้งใบดาบนะครับ ใบดาบทรงนี้ถือว่าเป็นใบดาบ ช่วงอยุธยากลางๆถึงปลายๆแล้วนะครับเป็นดาบที่ค่อนข้าง มีวิวัฒนาการมาจากตางุ้มเนาะเนี่ยดูทรงก็คือมันจะเหมือนตางุ้มแต่ว่ายืดขึ้นมาให้ยาวแล้วก็หน้าก็หักลงนะครับ หรือว่าในวงการเรียกอีกอย่างว่าดาบหน้าจรดนะครับก็คือเป็นดาบทรงนิยม ของดาบหลวงเลย ดูแล้วก็สวยมาก <laughs> ทำเองแล้วก็โอ้มันสวยจริงๆเล่มนี้ เนี่ยครับคือดาบอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุยให้เสร็จหน้าจรดเนาะงี้หรือว่า ชาวบ้านก็เรียกหน้าปลาไหลนะครับ ก็ประมาณนี้ ผิดถูกต้องขออภัยนะครับบางทีพูดไวๆแล้วลืมอะไรเงี้ยครับ โอเคนี่สวยนะครับ ก็ เมื่อกี้จะพูดอะไรคือดาบลักษณะนี้ครับถ้า เป็นของเดิมเลยอ่ะคุณหาไม่ได้หรอกเพราะว่ามันอยู่ใน เป็นดาบชั้นเจ้านายมันต้องถูกเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์หรือว่าอยู่ใน ส่วนของ เจ้านายชั้นสูงมากนะครับถึงจะมีดาบลักษณะนี้ในครอบครอง ครับแต่ว่าที่เราถอดแบบออกมาเนี่ยเราพอมีต้นแบบเพื่อที่จะสืบสานเนาะแต่ก็บอกไม่ได้ว่าถอดยังไงอะไรเงี้ยครับ ทุกอย่างสัดส่วนทำเหมือนโบราณทุกอย่างทั้งการ งานเขาเรียกอะไรการทำใบดาบทุกขั้นตอนตั้งแต่ งานถลุงเหล็กการตีเหล็กส่วนสัดส่วนโบราณหมดนะครับ แล้วก็งาน คร่ำเงินนี่ก็ทำแบบโบราณหมดนะครับด้ามอะไรทุกอย่างโบราณหมด ก็ไม่ได้เรียกดาบจำลองนะเรียกว่าดาบสร้างใหม่ได้แต่สร้างใหม่ตามแบบแผนของโบราณเป๊ะทุกอย่าง คือ ถ้าเป็นของเก่าเดิมในเล่มนี้ผมก็ไม่รู้ราคามันเท่าไหร่นะรู้แหละแต่ไม่อยากจะพูดประเมินไม่ได้เลยเพราะว่ามันอยู่ที่ว่า เจ้าของเขาจะขายไหมพอใจที่เท่าไหร่ คุณใส่ไปเท่าไหร่เขาไม่ขายมันก็ แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นดาบแบบเนี้ย เราก็เลยจะเห็นว่าดาบหลวงเนี่ย ที่เรามีแลกเปลี่ยนหมุนเวียนในวงการเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นดาบที่สร้างใหม่เนาะก็มีตั้งแต่เริ่มต้น หมื่นปลายๆ 20,000 ต้นๆแล้วแต่เราจะเรียกพวก fitting แบบนี้เป็นอะไรนะครับอาจจะเป็นทองเหลืองลงยา เป็น fitting เงินเป็น fitting หล่อมันก็ราคามันก็ต่างกันนะครับแต่เล่มนี้เนี่ยเขาทำมา เป็นงานตัว top เลยก็คือเป็นงาน ชั้นสูงเนาะก็เป็นงานช่างประเภทที่อยู่ในช่างเสกหมู่ก็คืองาน คร่ำเงินนะครับ มีบางคนทำแต่ยังไม่เสร็จออกมานะมีทำ คร่ำทองด้วยนะครับเฉพาะทองนี่ประมาณ3 บาทนะครับ <laughs> ลองตีมูลค่าดูค่ามืออีกเป็นแสนนะครับเพราะฉะนั้นดาบเล่มหนึ่งมันจะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เนี่ย แบบนี้ก็ ถือว่า เป็นดาบหลวงที่สามารถเอาไปทำเป็นดาบประจำตระกูลได้นะครับเพราะมีที่มาที่ไปเนี่ยดีมากก็คือว่าหนึ่งเนี่ยเหล็กเนี่ย เป็นเหล็กที่เรา เชื่อว่าเป็นเหล็กที่เป็นมงคลเป็นเหล็กที่ มีความเป็นทนสิทธิ์ก็คือเป็น เขาเรียกอะไร มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองนะครับคือเป็นเหล็กน้ำพี 100% แล้วก็มีที่มาที่ไปแน่นอน การันตีได้ว่าไม่ได้ของปลอมนะครับแล้วก็งาน ประกอบงาน fitting ทุกอย่างเนี่ยก็เป็นงานชั้นสูงหมด ก็ ยินดีกับคนที่ได้ไปครอบครองนะครับเล่มนี้ เป็นดาบที่สวยมากเลยทำให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกได้รับชมนะครับถ้าชอบก็คอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าใครสนใจก็ ลองทักทายเข้ามาผมก็ยังไม่รู้ราคาเลย <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้หาข้อมูลว่า ทำขึ้นมาแล้วมันราคาเท่าไหร่แต่ส่วนมากก็สไตล์นี้ครับก็คือถ้าเพจผมเนี่ยลูกค้าอยากได้อะไรผมก็คัดสรรมาให้แต่ไม่ได้ทำมาขายแบบ เป็นสินค้ามาตรฐานที่ว่ามีลงขายตลอดนะครับใครอยากได้อะไรก็บอกมาทำให้ได้นะครับโอเควันนี้ดาบหลวงทรงหน้าจรด ขอขอบคุณนะที่นี้ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสวัสดีครับ